สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง เที่ยงบ่ายแล้วเนาะ หากะกลับมาแต่ไปหาหมอพี่น้อง ไปหาหมออยู่ในเมือง กลับมาลูกชายหลับอยู่นำแม่ใหญ่ดำ ปาให้แม่ใหญ่บ่ได้เอาไปนำพี่น้อง ไปกับบ่าวไข่สองคน ผลกวดก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเอ็กโกแล้วก็กวดเลือดเบิ่ง ผลกวดก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย จ่อยลงเนาะพี่น้อง คอจนโกน มันเจ็บแฮง <coughs> ผลกวดออกมากะตกใจเติบพี่น้อง ตกใจ ผลกวดเลือดนั้น เลือดก็ปกติเนาะ ผลกวดเลือดพี่น้อง เลือดก็บ่ได้จาง และก็บ่ได้น้อยลง ปกติเพิ่นว่า เฮาเบิ่งบ่เป็นดอก อันนี้สิเป็นผลกวดเลือด เบิ่งบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย จักเบิ่งในไส เบิ่งแนวใดจั่งฮู้เนาะ โอ้ย ซั่นสิว่าแพทย์ว่าหมอบ่เนาะ ซ่างมันเถาะ อันนี้ก็สิเป็นใบเอ็กโก ใบเอ็กโก ไปเอ็กโกมาแล้วพี่น้อง ที่เจ็บนี่แหละ ไปเอ็กโกมาเรียบร้อย ก็ฮู้ผลออกมาเรียบร้อย ฮู้ผลออกมาแล้วก็คิดได้บัดนี้เนาะ คำตอบก็คือ หมากไข่หลังเบื้องที่เฮาเจ็บนี่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหมากไข่หลังเนาะ หมากไข่หลัง ภาษาบ้านเฮานะ หมากไข่หลัง หมากไข่หลังเบื้องที่เฮาเจ็บนี่พี่น้อง มันเป็นหนิ่ว หนิ่วปูน หนิ่วหินปูน มันเกาะอยู่ขาวๆ มันกำลังเริ่มเกาะตอนนี้ เริ่มเกาะหมากไข่หลัง จักเบิ่งแนวใดดอก เฮาก็บ่ฮู้ดอก เพิ่นก็บอกอยู่ตอนเอโกนะ เพิ่นก็ซี้บอกจุดที่มันเปื้อน มันอันนิ่วเกาะนะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้ถึงขั้นว่ารุนแฮง บ่ทันได้ถึงขั้นว่าอักเสบ มันหากะเริ่มต้นเนาะพี่น้อง เริ่มต้นเป็นนิ่ว นิ่วหินปูนเนาะ นิ่วหมากไข่หลังหั้นแหละ เอิ้นง่ายๆ ซะพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นนิ่วหินปูนเกาะขาวๆ อยู่ในหมากไข่หลังนะ เพิ่นเอโกให้เบิ่งนะ เห็นพี่น้อง เพิ่นก็ซี้บอกจุดที่หม่องมันเปื้อนมันอันนั้นเนาะ แต่ว่าข้างบ่ได้เจ็บนี่กะงาม หมากไข่หลังนะงาม บ่ได้เป็นหยัง ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะ ที่แนะนำ ไผมีวิธีแนวใดก็แนะนำมาแหน่เด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ให้ยามา ให้ยามากิน ยาสลายเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ยาสลายมากิน สามอย่าง เป็นยาสลายนิ่ว เพิ่นบอกว่ามันบ่ทันได้ถึงขั้นรุนแฮง บ่ทันได้อักเสบ บ่ได้ หมากไข่หลังน่ะก็บ่ได้เป็นน้ำเป็นหยัง ท่อแต่ว่านิ่วหินปูนเกาะ เริ่มเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นว่าปล่อยไปไว้ดนหั้นเด้พี่น้อง มันก็สิเกิดเป็นนิ่วหินปูนขึ้นมาในหมากไข่หลัง เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ยามาสามอย่างเนาะ เม็ดยากะใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย คนบัดคนอันนั้นแน่ แคะยาแน่พุ้น 2 4 6 8 10 12 14 15 เม็ด อย่างละ 15 เม็ดพี่น้อง ตัวนี้ได้ 10 เม็ด เพิ่นบอกว่ามันเป็นยาสลาย ให้มากินเบิ่งเนาะ บ่เคยเป็นก็เป็น โรคภัย พี่น้องเอ้ย ยอมแหละ แต่ถามว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บบ่ เจ็บ นั่งรถไปมื้อเช้านี่ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปมื้อเช้านี่โตนขุม <laughs> ไปกะโตนขุม มากะโตนขุม มันขุมหลายเด้พี่น้อง มันหลุมหลาย เข่ง เข่ง เวลามันเข่งแฮงๆ มันกะสิจ่องไปเบิดนั่นแหละ จ่องใส่สันหลัง จ่องใส่ก้านคอ ตอนนี้กะเข่งอยู่ ตามนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะไปกวดมาเป็นที่เรียบร้อย ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณทุกการแนะนำเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะไปตรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กะผลตรวจกะออกมาคือเฮาเว้าหั้นแหละเนาะ หมากไข่หลังมันเริ่มเป็นนิ่วหินปูนแล้ว เบื้องที่เจ็บ เฉพาะเบื้องที่เจ็บได้พี่น้อง เฉพาะข้างขวาที่เจ็บ ข้างซ้ายบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮากะบ่ได้เจ็บอยู่แล้วข้างซ้าย ข้างซ้ายบ่เป็นหยัง แต่ข้างขวาเริ่มแล้ว นิ่วหินปูนเกาะแล้ว เริ่มก่อโตขึ้นมาแล้ว เพิ่นกะจัดยาให้มากินเนาะ กะกินยาตามเพิ่นสั่งมาแหละเนาะ กินยาตามเพิ่นให้มา กินไปเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะ คันแบบมันบ่ดีขึ้นเฮากะสิหากินแบบประเภทแบบต้มน้ำฮากไม้แบบพื้นเมืองเฮาเนาะ กินไปหลายทาง รักษาไปหลายทางพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่ามันบ่ทันได้ถึงขั้นรุนแฮง มันหากะเริ่มก่อโต มันหากะเริ่มก่อโต บ่ทันได้ถึงขั้นว่าอักเสบ มันหากะเริ่มเป็น กวดเลือดกะเลือดกะปกติ บ่ได้จาง บ่ได้หน่อย เพราะว่าเฮาเป็นโรคอันนี้เนาะ โรคหยังเกาะพี่น้อง ป้างกินเลือด เฮาละย้านแบบ คิดแบบว่าบ่ได้รักษามาดน ละย้านแบบว่า ย้านเลือดน้อยแนวนี้นะ เลือดจาง เฮาก็เลยเช็คเลือดเลย ไปแต่เช้าๆ บ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ไปแล้วเพิ่นกะวัดความดัน แล้วก็เจาะเลือดไปกวด ก็รอผลกวดเลือด ผลกวดเลือดออกมา แล้วก็รอเข้าห้องเอ็กซเรย์ เอ็กโกหั้นแหละเนาะ รอเข้าห้องเอ็ก ผลกวดก็ออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะ FC เพิ่นกะแนะนำมาว่าให้ไปรักษา หรือว่าไปกวดอยู่ฝั่งไทย กะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่แนะนำเนาะ แต่ถ้าเฮาไปพุ้น ค่าใช้จ่าย ค่ายงค่ายามันกะสิแพงกว่าฝั่งเฮาเนาะ มันกะแม่นอยู่เนาะ แบบ มันกะสิรักษาแบบ กะบ่ได้ว่าทางพุ้นบ่ดี ทางพี้บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในกระเป๋าเฮามันบ่เพียงพอ กะเลยไปเลือกที่สิไปทางนี้เนาะ คันสิไปทางไทยกะแบบ ถ้าสมมุติว่าเงินคำบ่พอมามันกะยากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าให้กันฟังเนาะ บ่ให้ดราม่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี